สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมนะครับได้หายนะครับกับเกม อาร์ วี นะครับ ท้ายซีซั่นที่ยี่สิบสี่ เอ้ย ที่ยี่สิบ นะครับผม เกมนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่น Ryoma ให้ดูนะครับผม เพราะว่าใครที่ติดตามผมเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่ามันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ Ryoma เนี่ยค่อนข้าง โอ พี มากๆนะครับผม อ่ะ เกมนี้นะครับผมก็หยิบมาชนเลนกับวิเลสนะครับผม แล้วก็มีฮีโร่ขาตายนะครับ อย่างเช่นมาเกงก้ากับเทลนะครับผม แล้วก็ป่าเขาเนี่ยเป็นโจ๊กเกอร์นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะหยิบ Ryoma มานะครับ อย่างที่บอกนะครับผมว่า patch นี้ไม่เหมือน patch ก่อนนะครับผม ซึ่งพี่ดอยเซอร์ของเรานะครับ จับ Ryoma ของเรานะครับ ไปอยู่ tier F เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Ryoma เนี่ยอ่าเป็นตัวที่มะเร็งก็จริงนะครับผม แต่ว่า damage เนี่ยค่อนข้างอยู่ tier S เลยนะครับผม ผมให้อยู่ tier S เลยนะ ว่า Ryoma เนี่ยมันเป็นตัวที่ damage แรงอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าแค่ด้วยตัวมันเนี่ย มันไม่ได้โดดเด่นกว่า fighter ตัวอื่นนะครับผม อย่างเช่นที่โดดเด่นตอนนี้เลยนะครับ ก็จะมีพวกโอเมนนะครับ ทาชินะครับผม วันเดอร์อะไรเงี้ยนะครับ ที่ที่ชนเลนเก่งๆนะตอนนี้นะครับผม ไอริอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวที่ Ryoma ไม่ชอบในการยืนเลนด้วยดีกว่านะครับ ตัวที่ Ryoma ไม่ชอบในการยืนเลนด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เคลียร์ creep ไวนะครับ แล้วก็เติม fight ได้เก่งกว่า Ryoma นะครับผม อย่างเช่น พวกไอรินะครับผม แล้วก็อาจจะมีโอเมนนะครับ อ่า ฟอเรนติโนอย่างนี้นะครับ พวกที่มัน อ่า มันแบบยังไงอะคือมันพิ้วอะนะครับผม คือมันพิ้ว มันเติม fight ไว มันเคลื่อนที่ไวอะไรเงี้ย Ryoma จะไม่ชอบนะครับ เพราะว่านอกจากจะปิด damage เขาไม่ได้แล้วนะครับ ยังจะเป็นกระสอบทรายให้เขากระทืบในช่วง late game ด้วยนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับป่าที่ Ryoma ไม่ชอบก็จะเป็นพวกพิ้วๆนะครับ อย่างอ้อย เอเลนดอร์นะครับผม นาคอสนะครับ เป็นต้นนะครับผม ประมาณนี้ สำหรับ carry ก็ไม่ชอบตัวที่ อ่า burst damage ได้ไวประมาณนั้นนะครับ คือ Ryoma เนี่ยจะไม่ชอบตัวอะไรที่ปิด damage ตัวเองได้ไวกว่ากว่าที่ตัวเองจะทำได้ อันนี้เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับ ก็คือมันจะไปชอบตัวที่มันปิด damage ได้เก่งกว่า Ryoma นะครับผม อย่างเช่นทอน อ่ะ อย่างนี้คือ Ryoma late game ไม่ชอบมากๆนะครับผม เนื่องจากจะแทงไม่โดนแล้วอาจจะโดนทอนเนี่ยสวนกระสุนยิงตายได้นะครับผม เกมนี้ที่เลือกหยิบเพราะว่าฮีโร่ขาตายเขาค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ผมเห็นว่า เออ ไม่ได้อ่าไม่ได้เล่น Ryoma เนี่ยนานและเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับ อ่ะสำหรับ fight นี้นะครับผมก็ไปเติม fight ให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่า อ่า วีเลสเนี่ยเขาก็ขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ จังหวะนี้ก็แทงดับไปนะครับผม อ่ะการเดินเกมของ Ryoma นะครับก็พยายามเคลียร์เลนตัวเองให้ไวที่สุดนะครับแล้วก็พยายามเดินมา tag กลางถ้า mage ยินยอมนะครับผม ก็สังเกตนะครับคือถ้า mage เขาไป gank บนเนี่ยผมก็จะ tag ตลอดเลยนะครับถ้าป่าไม่เอาด้วยนะ แล้วก็ถ้า mage เขายืนรอ tag ด้วยเนี่ยอ่ะผมก็รอเขามา tag เพราะว่ามันจะได้ตังค์ทั้งคู่ด้วยนะครับผม อ่ะ โอเคจังหวะนี้เราก็พยายามเดินโซนๆไว้นะครับผม Ryoma เนี่ยมันเป็นตัวที่ เอ่อเรียกได้ว่ามันเป็นตัวที่ทำระยะนะครับไม่ใช่เป็นตัวชนแบบไอริหรือว่าวีเลสนะครับที่เจอหน้าก็จะตะบันเข้าอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวผมหรี่เสียงแป๊บหนึ่งนะมันอาจจะดังไปนะ อ่ะจังหวะนี้ก็เดินเคลียร์ creep lane ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะอันนี้ผมเห็นว่า mage เรายังอยู่นะครับก็ให้ mage เขา tag ไปนะครับอ่ะก็จะได้ตังค์ทั้งคู่นะครับแล้วก็กลับเลนเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับช่วงต้นเกมของ Ryoma นะครับ ก็เนี่ยครับพยายามเดินเคลียร์ wave เอ้ยเคลียร์ wave นะครับมีไฟก็เติมไฟให้เพื่อนนะครับผมให้อ่าฝั่งเราเล่นง่ายๆนะครับผม เพราะด้วยความตัวละครที่ Ryoma เนี่ยหนึ่งเลยนะครับมันมี stun นะครับมันมี slow จาก passive นะครับผมแล้วก็ ulti เนี่ยที่สามารถยื้อ fight หรือว่า ดูดเลือดนะครับผมก็คือเป็นช็อตที่อาจจะยื้อให้เพื่อนเล่นต่อได้นะครับผม จังหวะนี้ผมเห็นบนเพื่อนเราเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยผมก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เลือกที่จะมา tag wave กลางนะครับผมแล้วก็ลงไปเลนไม่มีอะไรเลยนะครับผม สำหรับช่วงต้นเกมของ Ryoma นะครับดักได้ก็ดักนะครับผม เนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆสังเกตคือผมจะ ไม่กด skill สองเล็งเลยนะครับผมจะกด auto ไปเลยเพราะว่า หนึ่งเลยนะครับ Ryoma เนี่ยถ้าระยะ passive มันฟันถึง skill สองก็จะถึงด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม item เนี่ยก็จะเน้นไปทาง damage หนักๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เป็นโจ๊กเกอร์ป่าด้วยนะครับผม ก็เน้น เข้า fight รีบปิด damage ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับถึงปิดไม่ได้อย่างน้อยก็ให้ทีมเขาเจ็บนะครับให้เพื่อนเราเล่นต่อนะครับเพราะว่า Ryoma เนี่ยถ้าหมด combo นะครับพยายามอย่าเล่นต่อเด็ดขาดนะครับผมเราอาจจะตายแทนได้นะครับผมเพราะว่าถ้า damage ที่เราจ่ายไปหนึ่ง combo โดนฮีโร่ประมาณสัก สองสาม ตัวขึ้นเนี่ยยังไงเขาเจ็บอยู่แล้วนะครับเพราะว่า skill สองของ Ryoma เนี่ย stun เนี่ยครับมันไม่ได้ stun ตัวเดียวนะก็คือตัวไหนที่มันอยู่ในระยะปลายหอกนะมันจะ stun หมดเลยนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ลงมาเคลียร์ wave นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าโจ๊กเกอร์เขาตีต่อนะครับป้อมอาจจะ ครึ่งหลอดได้นะครับผมผมอาจจะมาไม่ทันด้วยนะ อ่ะ จังหวะนี้ก็ต้องยก เอ็ม วี พี ให้ทั้งทีมนะครับ เล่นค่อนข้างดีนะครับผม อ่าช็อตนี้ผมก็รอ fight นะครับผม เนี่ยดูนะครับ ดู damage ที่ทำกับเทลไปนะครับ คือเทลเกือบตายเลย แต่ว่าที่ผมไม่ไม่สุดต่อนะครับ คือผมมี flick สามารถไล่ตามเทลต่อได้นะครับผม แต่ว่าเลือกที่จะไม่เล่นนะ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยเยอะกว่า แล้วก็ผมเนี่ยหมด skill ทุกอย่างเลยด้วยนะครับผม ก็สังเกตนะครับ skill สองผมเนี่ยจะว่าวค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่เล็งเลยนะครับ ผมเป็นคนที่เล่น Ryoma แล้วไม่ชอบเล็ง skill สองมากๆ ผมรู้สึกว่ามันไม่แม่นนะครับผม สู้เราแบบว่า passive ไปเลยแล้วก็ skill สองแทงไปเลยมันจะดูดูไวนะครับผมสำหรับพลังพลังแฝงนะครับ ก็จะเล่นเป็น Awakening นะครับผม หรือเปล่าวะ <laughs> ผมก็จำพลังแฝงไม่ค่อยได้นะครับ ส่วน rune เนี่ยเล่นเป็นจอร้อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ผมเห็นเขามาสองนะ ผมก็เลยไม่เล่นต่อไม่ลึกนะ เพราะว่าทีมเราเนี่ยอยู่กลางกันด้วยนะครับสี่ตัว โตโร่ตอนนี้โตโร่ลงมาเติมไฟแล้ว อันนี้ทอนเขาน่าจะเอามังกรนะครับ ผมก็พยายามไปโซนๆให้นะ แต่ว่าช็อตนี้เนี่ยผมเห็นโตโร่เนี่ย อ่าเล่นนะครับ การเล่นผมก็เลยซ้อนนะครับ โอเค แทงปิด damage ไปนะครับ แล้วก็พยายามไปเติมไฟลิงนะครับ อันนี้ผมก็จะรอ skill นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยผมจะไม่เข้าก่อนไม่มี skill นะ ดู damage ที่ทำกับแก๊กไปนะครับ คือคือแรงมากนะครับ ขนาดแทงนั่นนะ <laughs> ช็อตนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นช็อตที่สวยมากๆเลยนะครับผม อ่าช็อตนี้ผมเห็นลิงมานะครับ เห็นลิงเขาเล่นต่อผมก็เลยไม่ถอยนะครับ ก็พยายามจ่าย damage ให้ลิงเขาเล่นได้นะ อ่าก็แทงๆไปนะครับผม โอเค แต่ว่าช็อตนี้เนี่ยผมช่วยลิงไม่ทันเพราะว่า skill สองผมเนี่ย cooldown ไม่ทันนะครับ แล้วก็ ไปแทง creep ด้วยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะดักรอนะครับ คือถ้าแกเขาเล่นต่อเนี่ยเขาตายแน่ๆนะครับผม ช็อตนี้เขาก็ไม่กลับบ้านนะครับห้าวหาญนะครับสำหรับแกก็ปิด damage ไปนะครับผมช็อตนี้ อย่างที่บอกนะครับ คือ Ryoma เนี่ยถ้ามันเป็นเกมที่นำเป็นตัวละครหนึ่งที่แรงมากๆนะครับสำหรับการ combo ของมัน ช็อตนี้ไม่มีอะไรครับ ก็เดินเติมไฟไปเรื่อยๆนะครับผม คือสถานการณ์เงินตอนนี้ของทีมเราเนี่ยค่อนข้างนำมากๆนะครับ อ่าช็อตนี้เหมือนทอนจะโดนนะครับ แต่ว่า ผมก็เลยไปปิด damage เลยนะครับ คือแรงมากนะครับ คือสามตัวรวดเลยนะเมื่อกี้ ถ้า ถ้าไม่นับโจ๊กเกอร์ที่ใกล้ตายเมื่อกี้ก็เมื่อกี้สองตัวก็เลือดเต็มนะครับ โดนเราไป combo เดี๋ยวนี้ปางตายมากๆเลย แทงย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือตายเลย ช็อตนี้ผมก็หนีมาทันนะครับผม แล้วก็แอบกระตุกนิดนึงนะครับผม ก็พยายาม หาเงินนะครับ ตัด wave creep ไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยก็คือวิเลเขาก็เริ่มแรงแล้วนะครับผมก็เลยเลือกที่จะออกของกันมาเป็นชิ้นต่อไปนะครับก็คือ ฮิวงะนะครับผมถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอได้ดาบแดงก็จะออกฮิวงะต่อนะครับผมเพราะว่าที่เลือกที่จะเร่ง damage ให้ถึงที่สุดเนี่ยเพราะว่าทีมเขาเนี่ยฮีโร่ขาตายเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ คือถ้า Ryoma เราแทงโดนเนี่ยมีโอกาสเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะปิด damage เขาได้เลยนะครับผม อ่ะอันนี้ผมลืมบอกไปอันนี้ก็ อยู่ประมาณคอนสิบดาวต้นๆนะครับผม อ่ะโอเค คือคือในระดับนี้มันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่า แรงสูงสูงกว่านี้นะครับคือดาวเยอะกว่านี้นะผมไม่แนะนำให้หยิบไปนะครับผมเพราะว่า Ryoma เนี่ย มันเป็นตัวที่อ่านค่อนข้างง่ายนะ ผมมองว่านะครับถึงผมจะชอบเล่นมันก็เถอะนะครับผมแต่ผมมองว่าเป็นตัวละครที่มองค่อนข้างง่ายนะครับผม คือโดยปกติคือถ้าคนแทงโดนยังไงก็ใส่สุดอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Ryoma โอเคช็อตนี้ก็ได้มาแข่งก้าไปนะครับผมแล้วก็ถอยมา โอเคนี่ก็พยายามไปเติมไฟเรื่อยๆนะครับผม หาจังหวะให้ทีมเล่นได้นะครับเล่นได้สบายอะไรเงี้ยนะครับสำหรับตัว Ryoma ช็อตนี้ก็ถ้าผมจำไม่ผิดโตโร่น่าจะไป <laughs> ยืนล่อตีนนะครับผมไป warp ใส่เนาะ อันนี้ผมก็รอเลยนะครับเพราะผมรู้แหละโตโร่มันจะทำอะไรอันนี้ผมรู้แหละนะครับผมผมก็เลยรอเลย อ่ะช็อตนี้ผมเห็นเพื่อนเล่นนะครับก็เห็นว่าอยู่สามน่าจะได้ผมก็เลยเลือกที่จะลงไปเคลียร์ wave creep ดีกว่านะครับหนึ่งเลยป้อมเราไม่แตกสองเราได้ตังค์นะครับผม โอเค ต้องขอย้ำอีกทีนะครับ Ryoma ไม่ได้เป็นฮีโร่หยิบได้ทุกเกมนะครับท่านผู้ชม <laughs> อย่าหยิบไปทุกเกมนะครับผม ยิ่งถ้าเกมไหนไม่เกิดเนี่ยเป็นมะเร็งของทีมจริงๆนะครับผม พวกตัวล้วงเก่งๆเนี่ยตอนนี้มันมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นด้วงเพนอย่างเงี้ยนะครับ Ryoma เนี่ยไม่ชอบมากนะครับพวกปิด damage ไวไวกว่าตัวเองอะนะครับผม หนึ่งเลยนอกจากจะดูดเลือดไม่ทันแล้วยังจะโดนเขาอ่าฆ่าตายก่อน combo ด้วยนะครับผม combo Ryoma ก็ไม่มีอะไรนะครับ passive นะครับ skill สองนะครับแล้วก็ ulti แล้วก็สังเกตนะครับถ้าเขาใกล้ตายก็ skill หนึ่งอ่าไล่ไปเลยนะครับถ้าเขาไม่ตายก็ skill หนึ่งแดดออกมานะครับแค่นั้น อ่าอันนี้จังหวะนี้ผมออกของผิดนะครับผมเสียดายตังค์มากเลย โอเคก็เลยเลือกที่จะออกเป็น เฮียวงะนะครับผม โอเค ช็อตนี้ก็ดักไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าตอนนี้คือทอนเราค่อนข้างยิงแรงมากๆนะคือคือเกิดแล้วนะครับทอนเรา ก็หาช็อตเล่นให้ทอนไปเรื่อยๆครับ โอเค ทีนี้ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ ผมเห็น wave ล่างนะ แต่ผมไม่ไปเพราะว่า เตี่ยวเซียนเนี่ยเขาไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือผม tag wave เขามาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะช็อตนี้ก็เหมือนจะมี fight นะครับ โอเค คือทอนเนี่ยจ่าย damage ให้เราดีมากเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเข้าไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็มารอ skill reload ใหม่อะไรเงี้ยนะครับผม ก็พยายามเล่นๆโซนๆไปนะครับ คือต้องบอกด้วยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย วิเลสเนี่ยไม่น่าจะออกตัดเลือดมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะผมรู้สึกว่าผมดูดเลือดได้เยอะมากๆเลยนะครับผม แทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยนะ ช่วง late game เนี่ยนะครับผม อ่ะช็อตนี้มี fight นะ ผมเห็นมาเองก้ามันเดินติดกำแพงไปเรื่อยนะ ผมก็เลยอ่ะเข้าเข้าข้างหลังไปเลยนะครับ เนี่ยไฟไอช็อตเนี้ยผมคิดว่าไม่ได้ด้วยนะครับผม พยายามจะสุดนะครับ แต่ว่า skill หนึ่งเนี่ยมาพอดีนะครับ skill คือทุก skill ของ Ryoma นะมี damage หมดนะครับผม อ่ะประมาณนี้ คืออันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเรียกเลือกตัวมาโยนหรืออะไรนะครับ เหมือนผมแหละนะครับ ตอนแรก ผมก็คิดว่าอยากลองดูอะนะครับ ว่า Ryoma ซีซั่นนี้มันจะขนาดไหนกันวะอะไรเงี้ย แต่ปรากฏมาก็ไม่ได้แย่นะครับ Ryoma เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับ แต่ต้องเจอกับฮีโร่ที่ที่อ่ามันชนะทางนะครับ มันถึงจะเร่งประสิทธิภาพของ Ryoma เนี่ยมาได้สูงสุดนะครับผม จังหวะนี้แล้วก็โซนๆไปครับ เนี่ย อย่างที่สังเกตนะครับ คือถ้าผมหมด passive เนี่ยผมก็จะไม่เล่นต่อนะครับผม ก็จะรอ passive นะครับผม เพราะว่า passive ของ Ryoma เนี่ย นอกจาก slow ก็มี damage ด้วยนะครับผม แล้วก็ระยะเนี่ยค่อนข้างไกล เนี่ยถ้าสังเกตเลยผมจะไม่เล็งเลยนะครับ จะเล็งแค่ skill หนึ่งเท่านั้น ulti ก็ไม่ได้เล็งเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็โซนๆไปครับ อ่าจังหวะนี้ก็ปิด damage ไปมาเกก้าไปหนึ่งตัวนะครับผม จริงๆก็เรียกว่า last shot แหละนะครับเมื่อกี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Ryoma ท้ายซีซั่นที่ ยี่สิบ นะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ดู set item ไม่ทัน ผมกดเร็วไปก็เดี๋ยวผมจะ อ่าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ rune ย้ำนะครับว่าเป็น rune เจาะร้อยนะครับผม แล้วก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งเลยครับ Ryoma ไม่ได้หยิบได้ทุกเกมนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วแบบว่าเอออยากอยากลองเล่น Ryoma ดูไปหยิบทุกเกมเนี่ยไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันก็เป็นฮีโร่ที่ ก็มะเร็งแหละนะครับ ถ้าไม่เกิดนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซตไอเทมนะครับผม อ่ะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ถ้ามีตัวอื่นอยากมาทำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ